นี่ครับหลังจากผมได้ทำการ ติดตั้งไฟดาวไลท์แบบฝังฝ้าหน้ากลมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะพาขึ้นมาชมแบบใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับไม่มีตำหนิเลยครับตามขอบนี่ครับสนิทหมดนะครับเพราะว่าตัวโคมเนี่ยครับมันจะใหญ่กว่า ตัวที่เราเจาะนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวโคมมันจะบังรูมิดเลยครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ทำไม่ยากครับ ทุกคนสามารถดูและทำตามได้ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ วันนี้ผมจะมาติดไฟดาวไลท์ครับ ขนาด8นิ้วครับ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูครับว่าพอติดแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นขนาด หลอด8นิ้วนะครับเป็นแบบฝังฝ้าหน้ากลมครับนี่ครับขนาด8นิ้วดวงที่ได้ทำการติดไปแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า มี อุปกรณ์อะไรที่เราต้องใช้บ้างครับโอเคครับตามมาดูเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็มีนี่ก็คือเจ้าหลอดไฟครับไฟดาวไลท์ขนาด8นิ้วครับ รุ่นกลมบางครับ แล้วก็มีเทปดำครับมีดครับ ดินสอตลับเมตรแล้วก็นี่ครับ เลื่อยครับที่เราจะมาใช้ในการเลื่อยฝ้าครับก็เป็น ใบเลื่อยเหล็กทั่วไปนะครับ ใบเลื่อยเหล็กทั่วไปครับผมได้ทำการนะครับ มาทำการตัดให้มันบางครับตัดให้มันเล็กลงครับ เพื่อที่ว่าตอนเราตัดไปแล้วเราสไลด์โค้งครับตีโค้งนะครับ มันจะได้ ไปในแนวโค้งได้ง่ายๆครับถ้ามันเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ครับ พอเราเลื่อยเป็นแนวโค้งครับมันจะเลื่อยยากครับ ก็เลยทำให้มันเล็กครับ แล้วก็มีนี่ครับ ตัวไหลแค่นี้ครับอุปกรณ์ครับ ขั้นแรกเรามา เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เราก็มาแกะเจ้า หลอดไฟออกจากกล่องกันเลยครับ ครับในกล่องก็จะมีแบบนี้มาให้ครับ เจ้าหลอดไฟแบบนี้นะครับมันทำงานแบบนี้ครับ ก็คือเราแค่ตัดเป็นช่วงวงกลมครับให้ได้ตามขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปบนฝ้าครับพอเราขึ้นไปบนฝ้านะครับเราก็แค่ปล่อยเจ้าตัวล็อกตรงนี้ครับเจ้าตัวล็อกตัวนี้นะครับเจ้าตัวล็อกตัวนี้นะครับมันก็จะทำหน้าที่ หนีบอยู่กับฝ้าแบบนี้ครับมันก็จะไม่หล่นลงมานะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาวัดขนาดก่อนครับ ว่า เจ้าหลอดไฟหลอดนี้ครับมีความกว้างที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับเราเกี่ยวที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนครับเกี่ยวที่ตรงนี้ครับ หัวน็อตทั้งสองฝั่งครับ ที่มีจุดความกว้างสูงสุดครับนี่ครับ ขนาด20เซนพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าครับขนาด20เซนพอดีครับ ผมก็จะทำการ นี่ครับ ใช้เจ้ากล่องนี้เลยครับกล่องของมันนี่แหละครับทำแบบง่ายๆเลยครับทุกคนครับ มีดคัตเตอร์ของผมไม่รู้มันหายไปไหนครับก็เลยใช้มีดเอามีดทำครัวมาครับ ทำแบบง่ายๆครับ แล้วก็เมื่อกี้ เจ้าตัวนี้20เซนครับเราก็จะเผื่อสักครึ่งเซนครับ20แล้วก็จะเอาประมาณ20เซนครึ่งครับ เราทำจุด center ก่อนเลยนี่คือจุด center นะครับ ชักตลับเมตรมาครับจับที่10ครับ ก็เอาที่ ผมจะเอาที่10เซน3มิลแล้วกันครับ เผื่อนะครับเผื่อวงกว้างครับ นี่ครับ10เซน3มิล ครับเราเผื่อไปก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วความกว้างของมันนี่กว้างอยู่ที่22เซนครับถึงเราจะตัด21เซนนะครับ มันก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่หลุดจากกรอบโคมมันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะตัดดูที่20เซนครึ่งครับ แล้วก็เราก็ใช้ครับ นี่ครับเจ้าน็อตดำครับน็อตดำครับ หมุนให้เป็นเกลียวเข้าไปครับ หมุนให้เป็นเกลียวเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ครับ ดินสอครับ ดินสอนะครับ ตรงที่เราต้องการนะครับใช้ไขควงดีกว่าครับ เดี๋ยวดินสอไส้จะหัก นี่ครับโอ้ย ครับเราก็ได้วงเวียนแล้วครับนี่ครับเราก็ได้วงเวียนแล้วครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป นี่ครับเราได้วงเวียนแล้วครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป เจาะด้านบนให้ดูครับโอเคครับสลับกล้องก่อนครับ นี่ทุกคนครับ นี่ครับตำแหน่งที่เราจะเจาะนะครับเราก็ดันเจ้าสายไฟขึ้นไปก่อนครับ นี่ครับ เราก็ใช้นะครับ เห็นไหมครับเราจะปล่อยครับ ตีวงข้างๆนะครับข้างๆตำแหน่งที่เราเจาะ ใช้ตะกุไล ขันเข้าไปเลยครับ อันนี้ครับ เราก็ใช้ ดินสอครับทุกคนครับ นี่ครับตีไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ได้วงเวียนแล้วครับ ดึงลงมา ใช้ตลับเมตรเช็คอีกทีครับก็ได้ ขนาดตามที่เราต้องการครับ จับที่10ครับ โอเคครับได้ครับ ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เจ้า สับไลนะครับ เจาะข้างๆนี้ไปก่อน แล้วก็ ใบเลื่อยของเราครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมาหยิบให้ดูใกล้ๆก่อนครับ ให้ดูใกล้ๆก่อนเห็นไหมครับ วงเวียนของเราครับกลมนะครับ กลมเลยครับโอเคครับ พอดีผมไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับผมเลยต้องตั้งกล้องครับก็จะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะดูรู้เรื่องครับทุกคนครับ เรามาใช้ใบเลื่อยครับ ตัดเลยครับ เหมือนจะชนซีไลน์ข้างบนครับ ไปทางก่อนครับ เห็นไหมครับทุกคนครับถ้าเราใช้ใบเลื่อยเล็กๆแบบนี้ครับ พอเราตีวงแบบนี้ครับมันจะทำได้ง่ายครับแต่เราไม่ตัดนะครับ พอเราตีวงมันเห็นไหมครับมันใหญ่ครับมันใหญ่มันทำให้ ตีโค้งได้ยากครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เลื่อยเราไปไม่ได้ครับน่าจะชนซีไลน์ด้านบนครับ เดี๋ยวผมจะหักครึ่งก่อนเลยครับนี่ครับมีดทำครัวนี่ครับถ้ามีมีดคัตเตอร์ก็ได้ครับกรีดครับ กรีดให้แค่กระดาษไม่ขาดพอครับ ผมกรีดให้ดู ถ้ามันไม่โดนซีไลน์ก็จะทีเดียวเลยครับแต่นี่ถ้าโดนซีไลน์ก็ต้องทำแบบนี้ครับ ผมจะดันขึ้นไปแล้วครับ ฉีกไปเลย นะครับ เราก็มาดูครับ โอ้โหมันไม่เท่าไหร่ครับมันติดแค่ตัวโครงแค่นั้นครับ แค่เลื่อยสั้นๆครับไปได้ต่อครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเลื่อยฝ้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเอาสายไฟลงมาโอเค เดี๋ยวผมไปหยิบหลอดไฟก่อนนะครับ ไฟขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทำการนะครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้มันถอดได้นะครับ เราก็จะทำการถอดครับ เพื่อจะได้ต่อสายไฟง่ายๆครับนี่ครับ เขาก็จะมีลูกศรแบบนี้ให้ไม่รู้ว่าข้างล่างเห็นครับ จะมีลูกศรให้นะครับ ว่าข้างมีลูกศรชนลูกศรครับไม่มีลูกศรก็ไม่มีลูกศรครับแบบนี้ครับ ด้านนี้จะไม่มีลูกศรนะครับ เราต่อสายไฟก่อนครับ ผมบอกทุกคนก่อนครับว่าผมไม่ใช่ช่างไฟมืออาชีพนะครับ ผมเป็นช่างเหล็กครับ แต่ผมก็ ทำได้ครับแต่ทำไม่เก่งครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็เลยไม่ได้เป็น เครื่องไม้เครื่องมือก็จะมีไม่ครบเหมือนของช่างไฟกันครับ แค่ต่อได้เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าหลอดไฟแบบนี้ก็ มันไม่ได้ต่อยากเย็นอะไรครับ สายไฟสองเส้นแค่นั้นเอง นี่ครับทุกคนครับ สายฟ้าครับสายฟ้าผมจะเข้าสายฟ้าให้ตรงนะครับ ครับ สายสีฟ้าก็จะเข้าสายสีฟ้านะครับเพราะว่าสายสีฟ้านะครับผมจะเข้าสวิตช์นะครับ ผมไม่เอาสายสีฟ้านี่เข้าสายสีฟ้าครับ สายสีฟ้านี่น่าจะเป็นสายลายหรือเปล่าครับสายที่มีไฟนะครับ ก็จะเอาเป็นที่เข้าสวิตช์ไว้ครับ เรื่องงานไฟฟ้าผมก็ไม่ค่อยเก่งครับ แต่ว่าถ้าต่อเล็กๆน้อยๆแบบนี้ต่อได้ครับ นี่ก็ทำแบบบ้านๆนะครับไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ นี่ก็ทำแบบบ้านๆครับไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมาย นี่ครับผมก็จะเสียบ มันเข้าที่เดิมครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าครับ ด้านนี้คือด้านที่มีลูกศรนะครับด้านนี้เป็นด้านที่มีลูกศรครับเอาด้านลูกศรชนกันครับ นี่ครับ แล้วก็ดันมันขึ้นไปครับ นี่ครับเราก็จะง้างตัวสีส้มนะครับตัวปีกมันครับง้างขึ้นไปด้านบน ครับงานแบบนี้ครับงานขึ้นไป แล้วก็ นี่ครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับนี่ครับแค่นี้ครับง่ายๆครับ นี่นะครับทุกคนครับ เปิดติดแล้วนะครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับ ผมก็ได้ทำการติดไฟดาวไลท์แบบฝังฝ้าหน้ากลมให้ทุกคนได้รับชมมาแล้วครับติดง่ายๆครับทุกคนครับสามารถลองเอาไปทำเองได้ครับก็พอเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ